จำกัด เขาเรียกอะไรจำกัดเวลาตอบคอมเมนต์อะชั่วโมงหนึ่งโดนไป สบายดี <laughs> ถ้าหนาวไหมเหรอหนาวตอนอาบน้ำถ้าอาบดึกนี่คือแบบ สั่นเลย โอ้โห เอาจริงนะ ไปทำกับข้าวบ้านงาน ไปทำกับข้าวบ้านงานเมื่อวาน เน็ตมันก็มาหมุนหมุนมาช่วงที่เราไลฟ์อะ ถ้าอย่างของเราอย่างเงี้ยมันเก่าๆถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆมันก็จะโอเคกว่าเนาะ นี่แหละของดีเขาก็จะได้เปรียบนะ <laughs> หน้าจอตีกว่า โทรศัพท์ก็มีส่วนจริง
ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจ
มันไม่สามารถจะโพสต์ได้หรือเปล่าพี่ เนาะมันน่าจะเกี่ยวกับอันนี้หรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่เก่งนะก็พูดไป ตามภาษาทำไปเผื่อสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยถ้าสำเร็จมันจะเป็นความภูมิใจถ้าไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆอ่ะ จริงถ้าอย่างนั้นน่ะแต่ของหนูอย่างน้อยๆมันก็ยังมี30 วัน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก มันก็ยังเลี้ยงวัวด้วยแล้วแกก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยไปก็ไม่รู้จะไปเป็นภาระทางโน้นเพิ่มอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามห้ามแกไม่ให้แก
ก็แซ่บได้หลังม่วงก็ได้ สมๆหวานๆ
เป็นวิดีโอให้เราเลย มัน ตอบคอมเมนต์ไม่ได้จะตอบทีก็โอ้กว่าจะได้แต่ละคอมเมนต์มันพิมพ์ไม่ได้ ต้องไปเช่าโรงแรมเช่า บ้านนอน ก็เลยยังไม่สะดวก ตารุ่นถูกๆ 3-4 พันอ่ะ หนูก็ใช้ไปงั้นแหละ ทำไป ขอบคุณมากมายเลยค่ะสำหรับกำลังใจ เมื่อวาน แดชบอร์ดขึ้นหรือยัง แดชบอร์ดยายทิพย์ขึ้นเมื่อวาน2 วันแล้ว ไม่ใช่อะไรหรอกเวลาเน็ตมันไม่ดีอ่ะถ้าเน็ตไม่ดีก็พยายามอย่าฝืนทำอะไรมันเลย มันมีปัญหากับเราไง มากินมะม่วง นอนดึกทั้งมื้อคืนนี่ไปเฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยังซอย <coughs> ในโพสต์ของเราอ่ะ เซสชั่นหมดอายุ เผลอแป๊บเดียวหมดอายุ เสร็จแล้วพื้นนี่เย็นเจี๊ยบเลย ต้องใส่ถุงเท้า นก การทานข้าวอยู่ที่บ้านหนูจะไม่ค่อยทานพวกเนื้อพวกหมูนะ นานๆจะทานที ไม่ใช่ไม่ทานนะทาน นานๆจะทาน ของยายทิพย์มันโพสต์อยู่นะ หมูอะไรพวกเนี้ย นานๆนะทานได้ ถ้าผ่านก็ดี ไลฟ์ตอนนี้หนูก็ยังเสียงรู้เครื่องไวไฟยังร้องอยู่เลยตีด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  ไม่รู้มันจะตัดเมื่อไหร่ ถ้าผ่านก็ดี พ่อแม่ตอนนี้อยู่อุดร แต่ว่าประเด็นปัญหาก็คือ ถ้าไม่มีใครดูวัวให้ก็ อาจจะเป็นพ่อ แก่แล้วมื้อเช้าเนี่ย <laughs> มันก็ไปยังมื้อสว่างมื้อเช้าไปช่วยมื้อเช้าก็ตื่นตี อาทิตย์ก่อนๆโน้นเห็นคนผ่านเยอะเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากมายเลย ที่เข้ามาให้กำลังใจ เพราะว่า 2-3 ปีแล้ว ลูกสาวก็คิดถึงพี่เขา เขาก็อยากให้พี่เข้ามาหา <laughs> งอตีซี่เครื่องมันบอไปเฮียนงานไปซอยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวอีก มันก็ปวดหัวปวดหัวเพิ่นแล้วมาให้แก้อีกหน่อยนึงฮู้ว่าเจ้าของสิมาเฮ็ดงานก็เลยแก้เพราะว่าเพิ่นบอกว่า หนูคิดว่านะ หนูก็เลยไม่กล้าแบบตัดคลิปแล้วมาอัดเสียงเลย ก็เลยพยายาม เราไม่กล้าทำแบบเขา ไม่ภูมิใจเราเพราะว่ามันลบได้ไง เราไม่อยากให้มันลบ ต้องหัดทำคอนเทนต์ ถ้าไม่หัดทำคอนเทนต์มัน ไม่ปังหรอก ทำยังไงก็ไม่ปังหรอก แต่ถ้าเราทำคอนเทนต์อาจจะปัง ไม่ไปเราก็กดซ้ำซ้ำซ้ำอ่ะ มันก็เลยกลายเป็น เรากดรัว เพราะฉะนั้น 3 ปีแล้ว รุ่นเนี้ย <laughs> 3 ปีแล้ว แต่หนู ต้องเล่าให้แต่อย่างของ คุณพี่น่าจะ เน็ตหายไปเลยหรือเปล่ามันก็เลยไม่โพสต์ให้แล้วก็หายไปนาน ปวดหัวไปตลาดได้กาแฟ สั่งขมๆมื้อเช้ากินแล้วเด้กาแฟ กลับบ้านละ โทรศัพท์เหรอ ก็อาจจะเป็นแล้วเราก็ไปตั้งค่าไม่เป็น <laughs> หนาวไหมคะ ที่โน่นหนาวไหม แถวภาคกลางหนาวไหม ทีแล้วพอเรา ไม่ชอบอย่างเงี้ยวันไหนที่เราไม่นึกชอบอ่ะ มันจะอ้วก ถ้าเน็ตไม่ดีอ่ะ เวลาเราไปกดมันไปกดเหมือนกับเรากดหลายทีอ่ะ แต่ทั้งที่จริงแล้วมันอาจจะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ถ้าทำแล้วผ่านก็ดี ทำแล้วไม่ผ่านนี่สิ เป็นวิดีโอให้เราเลย กาแฟเมื่อเช้าทานทีอินวันไปซองหนึ่ง ไม่ตัวเองเป็นคนขี้ลืมก็เลยต้องจด ข้าวเที่ยงเท่ากับประมาณบ่าย 3ก็สิกินข้าวเที่ยง แก่แล้วมื้อเช้านี่ <laughs> มันก็ยังบ่สว่างมื้อเช้าไปช่วยมื้อเช้าก็ตื่นตี <laughs> แล้วหนูก็นึกว่าเป็นแต่ของหนูนะโทรศัพท์เมื่อวานที่ เราเข้าไปอัดเสียงใช่ไหม อัดเสียง ใครเข้ามาทักทายหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อย <laughs> สู้ๆไปด้วยกันใครผ่านอะไรแล้วเข้ามาแชร์ประสบการณ์ได้ ผู้บ่าวฝรั่งมาหา <laughs> ห้องค่ะ เขา พูดเดียวว่ามันขวดน้อย กลัวๆพุ่นล่ะ ไปก็เอิ้นเฮาลำยองว่าซั่น เขาก็ว่าเฮาบ่คือนุ่นนะคือเอิ้นเฮาลำยองเฮายังว่าอยู่ <laughs> ก็อยากลงไป นั่นแหละแต่พอดีภาระทางเรามันก็เยอะ แกแฟนแกก็สวัสดีค่ะคุณกาญจนาสวัสดีค่ะ บุญยมาศ บางที่ขันยีตายเบิ่งคักๆเห็นอยู่สวัสดีค่ะคุณกาญจนาสวัสดีค่ะ บุญยมาศ บางที่ขันยีตายเบิ่งคักๆเห็นอยู่ ของยายทิพย์มันโพสต์อยู่นะ อาทิตย์ก่อนๆโน้นเห็นคนผ่านเยอะเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากมายเลย ที่เข้ามาให้กำลังใจ แบบน่าจะสนุกแน่อะไรอย่างเงี้ย วันนี้ไลฟ์สดถ้ามีเพื่อนเข้ามาเราสนุกนะ กำลังมีกำลังใจแบบฮึกเหิม ดับบุบเดี๋ยวพ่อไม่ได้ไปนานแล้ว นัดกับลูกชาย หน้าจอตีกว่า โทรศัพท์ก็มีส่วนจริง บางที่มันก็อากาศเย็นอ่ะ ก็เลยแบบใส่คลุมไว้ตลอดเลย เพราะว่าเป็นคนขี้หนาว เดินไปบางที่